ดูดวงชาวราศีพฤษภ ผีกลัวคนกลัว ดวงเสือดุ อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โชคชะตาของท่านมุ่งตรงไปข้างหน้า ดาบสองคมเกิดขึ้นในดวงชะตา อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคต ได้รับเหรียญถ้วยทองเหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ทุ่งข้าวเหลืองอร่าม เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้รื่นเริงสุขสันต์หรรษา การแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงกับปัญหาต่างๆครับสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะค้ำชูสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย จัดแจงจัดเต็ม อำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ท่านจะได้รับถ้วยทองเหรียญใหญ่เหรียญเบ้อเริ่ม วงล้อแห่งวัฏจักรการจัดแจงตามตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะได้แบกภาระได้รับโอกาสทอง ได้รับถ้วยทอง ครับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ท่านได้นั่งบนบัลลังก์เศรษฐีเงินล้าน ครับโอกาสทองโอกาสมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาจะตกตำแหน่งความรัก ครับ สาวเห็นสาวรักผู้ใหญ่เห็นก็รักพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่าน ผีกลัวคนกลัวเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะว่าดวงชะตาของท่านกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะจัดแจงกล้าที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ โชคชะตานะครับผมจะได้รับถ้วยทองได้รับโอกาสที่มีโชคลาภ จิตใจที่ท้อแท้นะครับท้อถอยนะครับผมเมื่อถึงเวลาจะรู้สึกฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนา อัศวินถือถ้วยทองถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลจะทำให้ท่านรู้สึก นะครับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีนะครับจะรุ่งโรจน์รับทรัพย์จะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดนะครับผมกับเรื่องราวต่างๆอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะได้มีข่าวดีรับทรัพย์โดยโชคจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้านะครับผมเรื่องราวต่างๆที่จะเข้ามาในโชคชะตาท่านเตรียมตัวเลยเลยม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแปรผัน มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างก้าวกระโดดอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จนะครับผมแต่ปัญหาต่างๆมีไหมมีแน่นอน ดาบตั้งขึ้นจิตใจที่รู้สึกฮึกเหิม นะครับรู้สึกที่กล้าได้กล้าเสียจะตกตำแหน่งจิตใจเหมือนหญิง นะผมตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะได้ริเริ่มเริ่มต้นการปฏิบัติดอย การมองการไกลถึงอนาคตการแปรผันแปรเปลี่ยนแปรผันในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารได้มองการไกลถึงอนาคตการชิงไหวชิงพริบบอกได้เลยว่าท่านไม่แพ้เขา ครับผมการริเริ่มเริ่มต้นอาชีพใหม่ๆจะส่งผลหนุนนำทำให้ท่าน มีความสุข ครับผมให้ท่านทำตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักรก็คือตามตามกฎตุลาการ กฎบ้านกฎเมืองมีกฎนรกมีกฎสวรรค์มีนะครับกฎโลกวิญญาณมีก็ต้องทำตามแบบแผนประเพณีท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง มีดดาบปักลงมาตรงกลางหัวใจแล้วได้เจอเรื่องราวต่างๆจะได้แก้ไขได้ปรับปรุง การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จิตใจที่ลุกเสลุกลุกฮึกเหิมด้วยมีอำนาจบารมีท่านจะได้พบในสิ่งที่ใช่ หนี้สินต่างๆที่แบกภาระไว้หนักหน่วงจะได้มาลายหายไปสิ้นท่านจะได้แก้ไขปรับปรุงทันทีทันใด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายเมื่อถึงเวลาสิ่งที่ใช่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภ อัศวินนะครับผมปาดประหารศัตรูหมู่มาร ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ท่านจะได้ค้นพบท่านจะได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาของท่านจะเกิดความคล่องตัวเป็นอย่างมากจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเกิดความประสบความสำเร็จ ท่านจะได้สิ่งที่ใช่สิ่งที่ค้นพบได้เจอได้ปรับปรุงแก้ไข เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาราชสีห์จะมานอนซบตัก ใครบางคนแอบชอบคุณหลงไหลคุณมานานจะเข้ามาบอกรัก ท่านเตรียมตัวเฮลั่นท่านจะได้รับข่าวดี ข่าวบุญกุศลวาสนาจะได้เข้ามาจัดหนักจัดเต็มถึงเวลาสิ่งที่ใช่ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจัดหนักจัดเต็มเป็นเศรษฐีเงินล้าน โชคชะตาของคุณได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตรับทรัพย์ การจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีจะได้ดุสุขสม สมหวังดังใจหมายครับผมอัศวินถือถ้วยทองก็ต้องสังเกตกันให้ดีนะครับในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งช่วงไหน นะผมถ้าช่วงชะตาตกตำแหน่งฮึกเหิมก็ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ดวงชะตาเปิด ถ้าช่วงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ท่านก็ต้องยิ่งให้ยิ่งให้ยิ่งรวยแต่ให้คนที่สนับสนุนตัวท่านเท่านั้น นะครับถ้าช่วงชะตาตกตำแหน่งเศรษฐีเงินล้านเหรียญใหญ่เบอร์เริ่มก็ต้องนะครับเลขเสี่ยงนำโชคกันหน่อย นะครับผมการสุขสันต์หรรษาการที่ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาท่านแล้วหรือยัง ชะตาชีวิตรับทรัพย์ดวงเปิด นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านโชคชะตาท่านอาจจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะมากมายมากมายมากหน้าหลายอาชีพนะครับผมอาชีพตำรวจทหารนะครับพ่อค้าแม่ค้าเยอะแยะมากมายท่านจะได้เลือกคนที่ใช่ นะครับผมผีกลัวคนกลัวเพราะว่าดวงท่านดุดังเสือนะครับผมใครอยู่ใกล้ก็เกิดอันตรายได้เพราะว่าโชคชะตาของท่านกล้าได้กล้าเสียนั่นเอง โชคชะตาท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายทำไมข้าพเจ้าต้องตัดสินใจ การตัดสินใจในครั้งนี้จะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน นะครับแต่ตกตำแหน่งครอบครัวจะดีมาก นะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับเงินทองหามาเท่าไหร่ก็ให้ครอบครัวหมดนะครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งแบบนี้อย่าไปเครียดอะไรมากครับ นะครับจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาถึงเวลาจัดหนักจัดเต็มในโชคลาภ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาเปิดรับทรัพย์ ครับผมถึงเวลาสิ่งที่ใช่แล้วหรือยัง ครับผมถึงเวลาปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแล้วหรือยัง ครับผมถ้าท่านคิดว่าปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแล้ว ท่านควรที่จะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับรับทรัพย์รวยโชค นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง สวัสดีครับ